ผมอาร์ต เอ พี ครับ
ครับผมเอครับ เอ พี ครับ วันนี้ก็เป็นรถขวัญใจมหาชนนะครับ
ขวัญใจมหาชน
Civic FC
ใช่
มาเท่าไหร่ก็หมด
มาเท่าไหร่ก็ไม่เหลือ
<laughs> อันนี้เป็น FC สีเทา ทะเบียนสวย หกห้าเจ็ด
เออ
อ่า เป็น FC หนึ่งจุดแปด ตัว E
ใช่ E ครับ
อ่านะครับ ปี สองพัน สองพัน เท่าไหร่นะพี่อ่า
สิบเจ็ด
สองพันสิบเจ็ด
สองพันสิบเจ็ด
นะครับ
นะครับ
อ่า ไม่แสนนิดๆอ่า
นิดๆนะ
นะครับ จะบอกว่ารถสภาพดีมาก แล้วก็บอดี้เนี่ยสวยทั้งคันเลย
ใช่ครับ รถสภาพสวยครับ
นะครับ สีเต็ม
ใช่ครับ ริ้วสีเดิมทั้งทั้งคันนะครับ เนี่ย
อ่า สำหรับด้านข้างนะครับ
นะ
มาด้านนี้เราก็จะเห็นเลยว่าตัวนี้มีแม็กใหม่มาด้วยนะครับ
อ่าครับ
เปลี่ยนเป็นแม็กของตัวท็อปกว่า
ตัวอี แอล ครับ
อ่าเปลี่ยนเป็นแม็กของตัวอีแอล
เป็น Max อีแอล
นะ ครับ
นะครับ รถคันนี้นะครับ ค่อนข้างนะครับ อยู่ในสภาพที่ค่อนข้างเดิมนะครับ เดิมเลยนะครับ ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกนะฮะ นะครับ ลองมาดูกันนะครับ อ่า ด้านภายในนะครับ เนี่ยนะครับ สวยสะอาดนะครับ
จริงๆ ถ้าใครเคยเห็นรถตัวนี้มาบ้างเนาะ สำหรับตัว E เนี่ยจะยังไม่มีเบาะหนัง
นะครับ เพจก็ยังอยู่ครบนะครับ
อืม แต่ว่าคันนี้มีเบาะหนังมา เขาทำเบาะหนังมาแล้ว
ใช่ใช่ครับทำเบาะหนังมาแล้วทำเบาะหนังเอ่อรูปทรงเดียวกับตัวไอ้นี่เลยนะฮะตัว
อ่า นะครับ
อี แอล
อ่า เป็นดีไซน์ของ Honda เขาเลยนะครับ
อ่า ครับ
เป็นทรงเดิม แล้วก็เบาะสวยมากนะครับ เบาะสภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมภายในดำรักษาง่ายนะครับ
อืม
ไม่ค่อยไม่ค่อยเลอะเลอะเทอะอะไรนะครับ ทุกอย่างยังอยู่ครบนะครับ ปุ่มสวิตช์อะไรยังยังอยู่ในสภาพดีเลยนะครับ
อ่า ลองดูประตูหลังครับ ดูซอกดูประตูหลังครับ
อ่าเรามาดูประตูหลังกันนะครับนะครับด้านประตูหลังนะฮะเนี่ยยังอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างเนี่ยฮะอยู่ในสภาพใช้งานนะนะครับ สวยเลยนะฮะเนี่ยนะครับ ภายนอกภายในนะครับ สียังเป็นริ้วเดิมทั้งคันนะครับผมนะครับ กระจกนะครับ กระจกยังเป็น Honda นะครับ เป็น Honda นะครับ แท้นะครับ ทั้งทุกบานนะครับ เราตามมาดูด้านหลังกันนะครับ
กระจกด้านหลังนะครับ เป็นกระจก Honda แล้วก็ตรงนี้เลย ไอ้โลโก้ตัว อี แปดสิบห้า เนี่ย
อ่าจะบ่งบอกเลย
คือถ้าใครเห็นโลโก้แบบนี้รู้เลยว่ากระจกเดิมแน่นอน
ใช่คือกระจกเดิมแน่นอนนะฮะ
นะครับ
ยังไม่มีอุบัติเหตุแตกหรืออะไรนะครับ มาทั้งสิ้นนะครับ
อ่า ด้านท้ายก็เป็น เอ่อ ช่องเก็บสัมภาระขนาดใหญ่
นะครับ
อ่า นะครับ
เม็ดดอทนะครับ เนี่ยนะครับ เม็ดอาร์คเนี่ยนะครับ ยังยังครบนะครับ ยังครบเลยนะฮะสวยๆนะครับ
อ่านี่
ด้านท้ายไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆมาเลยนะฮะเนี่ยฮะกูดูนะครับ เม็ดอาร์คยังครบนะครับ
รอยเม็ดอาร์คเดิมหมดเลยอ่ะ สีดูสีก็รู้แล้วว่าเดิมจัดๆเลยนะครับ
อ่านะครับ
ตัวนี้มีเซ็นเซอร์มาด้วยนะครับ เป็นเซ็นเซอร์หลัง
อ่าเป็นเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับ
เอาไว้เวลาถอยก็สะดวก
อ่า
นะครับกะระยะง่าย
นะครับ ไปกันต่อเลยครับ
อ่ะ ดูภายใน
นะครับ
ภายในเบาะหลังก็เหมือนไม่เคยนั่งเลย โอ้ย เดี๋ยวเอากระเป๋าออกให้
นะ ภายในด้านหลังนะครับเนี่ยนะครับผมสะอาดนะครับผม นะครับเป็นเบาะหนังเหมือนกันนะครับสะอาดเลยยังใหม่ๆเลยเนี่ยฮะยังตึงๆเลยนะครับ เหมือนแม่ถ้าจะไม่มีคนนั่งแหละว่ากันง่ายๆนะครับด้านหลังเนี่ย นะครับสวยเลยนะครับ นะฮะทุกอย่างยังยังเป็น ริ้วสีเดิมทั้งหมดนะครับสครับเพจนะยังเป็นของ Honda นะครับ ดูนะฮะ ปุ่มสวิตช์อะไรเนี่ยยัง ยังสวยเลยนะครับเนี่ย นะครับ และก็ไลท์ยังสวยหมดนะครับพวกนี้นะครับ
ดูด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็จะเห็นพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับ หนังยังสมบูรณ์ ไม่มีฉีก ไม่มีขาด multifunction ตรงนี้ก็ควบคุม เอ่อ รับสายวางสายได้ นะฮะ แล้วก็ควบคุมชุดวิทยุได้ สำหรับด้านหน้าแผงคอนโซลก็ยังสวยอยู่เลยนะครับ สมบูรณ์ มีริ้วรอยนิดหน่อยแต่น้อยมากอะแทบไม่เห็นเลยนะครับ
เราบอกได้เลยว่ารถอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะฮะพร้อมใช้งาน รับประกันนะครับรถทุกคันนะที่ออกจาก เอ พี นะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อนะครับผม
รถใหม่น้อยนะครับ Honda Civic รถที่ปกติก็มาไวไปไวนะครับ
ครับผม
เอ่อ ยิ่งสภาพดีๆเนี่ย
รถคันนี้ไม่ แค่แสนกับแปดพัน
แสนแปดพันมั้ง อ่า แสนนิดๆอะครับ
แสนนิดๆนะฮะรถเพิ่งจะขึ้นแสนนิดๆนะครับยังอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานนะครับเจ้าของเดิมดูแลมาดียางปีใหม่นะครับสองพันยี่สิบสองเพิ่งเปลี่ยนทั้งชุด
อ่า ยางปีใหม่
นะครับ
สองพันยี่สิบสอง ครับ ถ้าเปลี่ยนก็มีหมื่นกว่าบาท
อ่ะก็เปลี่ยนให้ละทั้งชุดนะได้ยางใหม่ไปเลยนะครับสำหรับรถคันนี้นะฮะ
อ่า นะครับ ใครที่สนใจก็มาดูรถได้นะครับ ที่เต็นท์เราเลย
ครับผม
เต็นท์เราก็อยู่ที่ เอ่อ ซอยเก้า บ้านสวนนะครับใจกลางเมืองชลบุรี
ใช่ครับ ครับผม
อ่า สำหรับคนที่มาไม่ถูกนะครับ หรือต้องการสอบถามเพิ่มเติมก็โทรมาที่พี่อาร์ตหรือโทรมาที่ผมได้นะครับสำหรับ
ครับผม
เอ่อ คนที่โทรมาที่ผมนะครับ เอนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม สอง แปด หก ห้า นะครับ
ครับหรือโทรมาที่ผมก็ได้นะฮะอาร์ตนะครับศูนย์ เก้า แปด แปด สาม หก เก้า เก้า แปด สามนะครับเราพร้อมนะฮะที่จะมีรถดีๆมานำเสนอให้กับทางลูกค้านะครับ ได้ชมกันในไลฟ์ตลอดนะครับว่ารถ แต่จะสวยหรือขนาดไหนหรือไม่สวยยังไงเนี่ยนะฮะทางลูกค้าต้องมาชมเองนะครับผม
อ่า ปกติเราก็พาดูให้หมดแล้วล่ะนะครับบอกตรงๆทุกอย่าง
ครับ
แต่ว่ามาดูด้วยตาตัวเองก็ได้นะครับ ท้าให้มาดูเลย สำหรับใครที่หารถรุ่นไหนอยู่นะครับ
ครับผม
สอบถามมาก็ได้ หรือว่าคนที่กำลังจะขายรถ เทิร์นรถ
ใช่ครับ
เอามาเทิร์นกับที่เราก็ได้นะครับเราก็รับซื้อนะครับ
ใช่ครับ เราก็รับซื้อครับเราก็รับซื้อนะครับ
อ่าฮะ ตอนนี้เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ที่บ้าน
ใช่ครับแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่ตอนเนี้ยด้วยความที่ว่าลูกค้าอาจบางบางท่านอาจจะไม่สะดวกนะครับในการที่จะมารับรถด้วยตัวเองเราก็มีบริการนะครับจัดส่งรถให้ถึงหน้าบ้านนะของ
อ่า
ท่านลูกค้าด้วยนะครับ
งานเยอะงานยุ่งนะครับบอกมาเลยนะครับวิธีการจัดส่งรถเราก็ขึ้นรถสไลด์ไปลงให้ที่หน้าบ้านนะครับไม่ต้องกลัวสะเก็ดหินไม่ต้องกลัวอุบัติเหตุ
อืมใช่ครับ ครับผม
อ่าถ้าใครเป็นแฟนเพจเราอยู่แล้วเข้าไปดูโพสต์ในแฟนเพจได้เลยนะครับเรามีส่งรถสไลด์ถึงบ้านอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ
ครับผม ครับ
จะให้ส่งไปถึงหน้าบ้านแล้วลงมารับเองหรือว่าจะเซอร์ไพรส์เอ่อแฟนเซอร์ไพรส์พ่อแม่เซอร์ไพรส์ลูกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็บอกเราได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจัดการให้
ใช่ครับ
อ่า
นะเราพร้อมยินดีให้บริการนะครับลูกค้าทุกท่านนะครับผม
อ่าสำหรับ Civic คันนี้นะครับเราเปิดราคาให้แบบแบ่งกันใช้
ครับผม
อ่าครับให้ราคาเท่าไหร่ครับพี่อาร์ต
อ่า สำหรับ รถ Civic คันนี้นะครับเราเปิดราคาที่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม
โหเรียกว่าราคาซื้อไปสบายเลยเนาะห้าแปดเก้านี้ได้
ใช่
จะบอกว่าได้อีโคคาร์ก็ยังไม่ได้เลยนะเพราะอีโคคาร์หกแสนกว่าตอนนี้อีโคคาร์ตัวท็อปไปเจ็ดแสนละ
โอ้ ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อ่านะครับกับเครื่องอีโคคาร์เป็นเครื่องพันเทอร์โบ
แต่ว่า
ตัวนี้เป็นเครื่องพันแปด
การขับขี่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับต้องบอกอย่างนั้น
อ่า
นะ
ครับอันนี้เป็นมันเป็นรถขนาดกลางเนาะก็สนใจมาดูครับแล้วก็ราคาห้าแปดเก้าใครที่ดูคลิปนี้นะครับก็ทักมาได้เลยได้ราคานี้เลย
ใช่ ครับ
อ่าโอเคครับถ้างั้นเราฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะครับยังไงขอบคุณมากครับ
นะครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ